ไม่ต้องอายไม่ต้องกลัว
ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม เวลาเปลี่ยน มั่นใจไม่เปลี่ยนไทรราจีน่า News and Coffee อร่อยดีกินแล้วยัง
มาแล้วคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
คุณผู้ชมค่ะเราทั้งหมดมาพร้อมกับ
สามพี่น้องตระกูลย่าง
ศูนย์เวลเนสรีจูมาแล้วยัง
อาหารนูนแอนคอฟกินแล้วยัง อะมิโนวิทครอบครัวคุณดื่มแล้วยัง
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่า Nude and Coffee คือร้านอาหารนะ เป็นร้านอาหารสุขภาพ อร่อยดีแถมฟรีสุขภาพมีที่ Nude and Coffee เท่านั้น ที่นี่เขามีทั้งหมดเลย เครื่องคาว เครื่องหวาน เครื่องดื่ม
ถ้าใครชอบสายเบเกอรี่แบบพวกเราแบบนี้นะ เครื่องดื่มนะคุณแม่นะไม่ว่าจะเป็นกาแฟเย็นเพราะเขาจะผสมแบบธัญพืชน้ำตาลเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้เขาก็
ใช้เป็นซูคราโรสค่ะ ใช่
ค่ะแล้วใครที่เป็นสายไข่มุกนะคะโอ้โหมาทางนี้เลย ชาเขียวไข่มุกก็สุดยอดมาก ไข่มุกนี่ทำจากบุกนะ ไม่มีนมมีเนยแต่รสชาติยังอร่อยอร่อยและสุขภาพดีด้วย
ใช่แล้ว
เครื่องดื่มนะหนูชอบนะอย่างอะมิโนรสช็อกโกแลตนะ คุกกี้โกโก้ปั่นอะไรเงี้ยค่ะ
ทุกเมนูคุณผู้ชมขาเป็นเมนูที่อร่อยและสุขภาพดีด้วย
ครับผม
เราต้องขอขอบคุณศูนย์ธรรมชาติบำบัด Wellness Care ค่ะ ที่ผู้เป็นผู้สนับสนุนรายการผู้หญิงทำมาหากิน เราเชื่อเหมือนกันคุณผู้ชมขาข้างในดีข้างนอกดี ทุกอย่างในร่างกายทุกอย่างในการเคลื่อนไหวก็จะคล่องแคล่วดีไปด้วย
ใช่แล้ว
อะไรคะ
เอ้าคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่
คุณ
มาแล้ว
ศักดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนก by โก้ธีรศักดิ์จ้า
ถามหน่อยสรุปแล้วร้านนี้เป็นของคุณนกหรือเป็นของคุณโก้คะ
ชื่อใครยาวกว่าคนนั้นคือเจ้าของ
ที่พี่รู้มาว่าพี่เชิญมาแต่ก๋วยเตี๋ยวไหนมันมาตั้งเยอะตั้งแยะแบบนี้มันเริ่มจากอะไรก่อนลูกจ๋า
คือจริงๆอ่ะเริ่มจากก๋วยเตี๋ยวก่อนครับ แล้วก็เราก็ค่อยขยายหรือว่าเพิ่มเติมไปทีละนิด ที่ร้านเปิดมาร่วม 50 ปีแล้วนะครับดูพุทธศักราชด้านหลังนี่เป็นแบบปีคศนี่ก่อนโก้เกิดอีกนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราเรียกตัวแบบว่าผู้ช่วยหรือว่า staff หรือว่าพี่น้องตระกูลพันธุจริยามาเลยดีกว่านะครับ
เชิญเลยค่ะ
นี่พี่เอ๋เป็นพี่สาวคนที่3นะครับอยู่ station ของทอดส่วนอันนี้คือชื่อนกเหมือนกันแต่เป็นพี่สะใภ้นะครับส่วนพี่สาวคนโตชื่อนก
คนนี้ใช่ไหม
ใช่ หลายนกอันนี้พี่ชายชื่อกล้อง
สวัสดีจ้า
จริงๆจะมีนกเจี๊ยบเอ๋ก้องโก้
ครอบครัวอบอุ่นมากแต่เห็นบอสใหญ่ของครอบครัวมาด้วยเหรอวันนี้
ใช่ครับนั่นก็คือคุณแม่คุณแม่คือแบบว่า original นะครับก็คือคุณนิพานะครับ
แม่สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดี
คุณแม่80 กว่าแล้วนะครับ ใช่
แต่แม่แข็งแรงเนาะ
ใช่ก็เลยบอกว่าอยากจะมาดูแล้วนี่หลานๆมาด้วยนะ
ตัวเล็กตัวน้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดี หล่อๆจังเลย
ที่บ้านมีหลาน8 คน
หนักไปทางหลานชายเหรอ
เป็นผู้ชายหมดเลย
โอ้แต่บ้านพ่อหน้าตาดีเนาะ
ใช่
หน้าตาดีทั้งบ้านเลยอ่ะ
มันอยู่ที่พัน
ทำยังไงให้ได้ลูกผู้ชาย
อันนี้น่าจะตีลังกานะเป็นแบบว่าท่ายากนิดนึงแต่มาแล้วแต่ดวงครับเพราะว่าบางจริงๆก็อยากได้มีหลานสาวบ้างแต่ดวงไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวโตขึ้นให้เป็นหลานสาวได้
เดิมทีขายก๋วยเตี๋ยวถูกไหมคะ
ขายก๋วยเตี๋ยวคือเริ่มต้นครับ
อันเดียวเลย
ครับ
อย่างเดียวแล้วค่อยๆทยอยเปิดมา
ใช่ใช่
ทีละอย่างทีละอย่างจนตอนนี้มีกี่อย่างเคยนับไหม
คือจริงๆแล้วก็น่าจะมามี3 station ดีกว่าแยกอย่างนี้
มีก๋วยเตี๋ยวละก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อะไรอีกคะ
ก็จะมีส้มตำไก่ย่าง
ส้มตำไก่ย่าง
แล้วมีอีกอันนึงคือของทอดซึ่งเวลาคนมาที่ร้านนะครับก็จะสั่งของทอดกินก่อนคือสั่งกินของทอดเล่นมียังมีเผือกมีเต้าหู้มีปอบเปี๊ยะมีอะไรอย่างนี้นะครับแต่
แล้วนี่อะไรอ่ะ
อันนี้ต้องสั่งมาแล้วต้องสั่งนะครับคือลูกชิ้นปลาระเบิดอันนี้คือต้องมาเพราะว่าของเราเนี่ยเป็นแบบลูกชิ้นปลาไม่ใช่ลูกชิ้นแป้งนะครับแล้วกรุบกรอบน้ำจิ้มแซ่บแค่ไหนเดี๋ยวลองชิมดู
และยังมีอีก station หนึ่งเขาบอกว่าเป็น station ที่เป็นซีฟู้ด
ครับก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวนี่จริงๆแล้วก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยจะมีก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเครื่องในแล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวไก่ย่างคอหมูย่างนี่ก็คือเอาทุกอย่างมา mix กันแต่เพิ่มเติมมีซีฟู้ดก็คือมีปูมีกั้งแล้วก็มีกุ้งมังกรเจ็ดสี
คืออยากจะถามเพราะว่าไอเดียแต่ละอย่างมันผุดขึ้นมาได้ยังไงอะ
คือจริงๆมันอยู่ที่ตัวเราเองด้วยแหละว่าเรากินบางทีเรากินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวบางทีเราก็มีความเบื่อนะพี่นะ
เข้าใจ
แล้วเราก็เห็นแบบร้านค้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีซีฟู้ดเลยเรามาทำกินก่อนพอกินปุ๊บก็ยังคิดว่าถ้าทำแล้วจะมีคนซื้อไหมเพราะว่าราคาซีฟู้ดมันค่อนข้างจะสูงขึ้นมา
ใช่อย่างเนี้ยชามเนี้ยราคาเท่าไหร่อ่ะ
คืออย่างต้องเริ่มจากก๋วยเตี๋ยวก่อนก๋วยเตี๋ยวทั่วไปเนี่ยจานหนึ่งเริ่มที่60 บาทซึ่งก็ไม่ได้แพงแต่พอมาเป็นก๋วยเตี๋ยวปูเนี่ยจะอยู่ที่180
แต่ปู
ก็ไม่ได้แพงเพราะถ้าเกิดปูเนี่ยเราแน่นๆเลยนะถ้าเป็นที่อื่นอาจจะอยู่ 300-400 เรา180แต่ถ้าเป็นกั้งจะอยู่299แต่ถ้าเป็นปูกั้ง399แต่ถ้าเกิดเป็นกุ้งมังกรเนี่ยปกติเป็นพันเลยนะที่อื่นเราขายแค่699
โอ้ยถูกมากเลยนะ
แล้วก็มีบริการนะครับแบบว่าจะส่งไม่ว่าจะสั่งซื้อทางโรบินฮูดหรือว่าในแลนด์แมนก็ได้ search เลยก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนก by โก้ธีรศักดิ์บางคนอาจจะสั่งเนี่ยพริกกรอบอย่างเงี้ยพี่ไฮกินไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ไฮเร็วมากเลยนะ
ตอนแรกตั้งชมนี้
น้องดูแลแป๊บเดียวอ่ะกินมันครึ่งกระปุกแล้วอ่ะ
พี่โก้
ว่าเจหรือเปล่า
ไม่ไหว
นางเทเลยเล่าสิอร่อยตรงไหน
บอกเลยว่าพริกทอดทั่วไปเนี่ยก็กินก็คือพริกทอดแต่อันนี้รสแซ่บมันมี3รสอะพี่โก้
เข้มข้น
มันจะมีความ
เข้มข้นมาก
เค็มความ
กลมกล่อม
กลมกล่อม
ใช่ใช่ขายมา4 ปีแล้วนะครับแล้วก็ยังมีเขาเรียกว่าผลไม้อบแห้งมีนู่นนี่นั่นแต่อีกหนึ่งไฮไลท์ที่มาใหม่ก็คือน้ำส้มตำปะโก้
นี่เป็นน้ำส้มตำเลย
เป็นน้ำส้มตำ
ไม่ต้องปรุงแล้วนะ
คือเขาเรียกว่าน้ำปลาร้าเราเห็นว่าคนชื่นชอบในเรื่องของส้มตำแล้วก็ปลาร้าเราก็เลย create สร้างสรรค์ทำให้คุณเนี่ยสามารถไปทำต่อที่บ้านได้นี่ใส่หมูยออันนี้เดี๋ยวทำเป็นเมนูหมูยอแล้วก็ไข่แดงนะครับ
ก็จ๋าแล้วก็ไอ้ก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่องมันคืออะไร
ที่พี่ตั๊กกำลังจะกินอยู่เนี่ยเรียกว่าทรงเครื่อง
นี่คุณแม่ก๋วยเตี๋ยวนะที่ใส่แบบกุ้งแห้งตัวแดงๆเล็กๆอ่ะหากินยากนะจะบอกให้ในของโก้เนี่ย
มีที่ร้านโก้
คือมันเป็นการ apply นะครับพี่แหม่มคือว่าเรามีทั้งส้มตำแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็เลยเป็นเมนูที่แบบคิดมาเองโดยพี่สาวคือพี่เอเป็นคนคิดก็คือเอาเครื่องส้มตำเนี่ยกุ้งแห้งถั่วลิสงเนี่ยมาใส่ลงไปในก๋วยเตี๋ยวแล้วเปลี่ยนจากไก่ต้มหมูต้มเป็นไก่ย่างคอหมูย่าง
โอ้ พี่ bobby พี่ bobby อยู่ไหน พี่ bobby ชอบบะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้ง
ไม่ต้องปรุงพริกให้เขา
ใช่ครับ
เขาเป็นคนชอบกินบะหมี่
มาเลยป้าสวัสดีครับป้า
สวัสดีครับอย่าพลาด
โอ้ยสนุกกันละค่ะงานนี้แม่แม่เรียกป๋า bobby มาร่วมชิมร่วมการันตีความอร่อยอีกด้วยคนหนึ่งอ่ะถ้างั้นปล่อยให้ทุกคนชิมอย่างอิ่มหนำสำราญกันไปเลยค่ะช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อกับเส้นทางชีวิตที่เกือบจะไม่ได้เป็นโก้ธีรศักดิ์ที่พวกเรารู้จักแล้วมันเกิดอะไรขึ้นช่วงหน้าพลาดไม่ได้เลยนะ
ร่วมทำมาหากินโดย Wellness Reju มาแล้วยัง แชมพูปิดผมขาวดีแฮร์ใครๆก็ดูดีได้ด้วยดีแฮร์ ชามคอสเมดรับผลิตสกินแคร์และเครื่องสำอางทุกชนิด
แล้วมาเป็นส้มตำหนูก็ขายส้มตำด้วย
ครับก็มีส้มตำก็มีมานานแล้วนะครับคือที่ร้านเนี่ยมันเหมือนกับว่าขายเฉพาะตอนกลางวันดังนั้นตอนเที่ยงก็คือว่าคนเนี่ยล้นออกจากร้านเลย
จริงเหรอ
ล้นออกจากร้านเลยนะครับคนแน่นมากแล้วก็เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
คุณผู้ชมค่ะวัตถุดิบที่เขาเลือกนะเขาเลือกวัตถุดิบดีๆทั้งนั้นเลยอันนี้ที่เห็นตักสายตานี่นะการันตีเลย
ก็จ๋า
เส้
นมันทำอะไรทำไมมันอร่อยอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นบะหมี่ไข่เพชรบุรีนะครับส่วนเส้นเล็กเป็นเส้นเล็กเส้นจันทร์นครปฐมที่ต้องลองให้ครบทุกเส้นเลยแล้วก็ก้างเกิ้งอะไรนี่แบบอุ้ยเราแบบว่านำเข้ามาสดๆเลยนะปูนี่คือเป็นตอนใหญ่
ๆทำไมเป็นก้อนอย่างนั้นเลยเหรอ
พี่ก้อง
พี่ก้องเดี๋ยวหนูเสียสละกินจานนั้นเองอ่ะ
ไม่เดี๋ยวอีกจานหนึ่งจะมีกั้งกับปูรวมกันในจานเดียวกันแต่ได้เลยค่ะทำได้เลยเอาเล่เข้ามาเล่เข้ามาใครที่ดูรายการอยู่
พวกเราไม่เป็นอันทำ
น้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้าปะโก้น้ำปลาร้าเป็นยังไงพี่แบบพูดพี่แบบถือ
อร่อยมาก
ก็ อยากจะบอกว่าอันนี้เป็นเทปแรกที่พิธีกร
ไม่ห่วงงานเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วงที่พี่กินไปเดี๋ยวก็จะพูดไปว่าที่มาของร้านเนี่ยมันก็มีที่มาอย่างนี้แหละจากคุณแม่
แทนพวกเราเลย
จากทำงานแทนพวกพี่หน่อย
จากคุณแม่แล้วก็มาถึงรุ่นลูกแล้วตอนนี้รุ่นหลานแต่ละคนก็ออกมาช่วยที่บ้านด้วยบางทีก็มาช่วยช่อนลูกชิ้นช่วยเสิร์ฟน้ำเพราะตัวโก้เองเนี่ยก็ถูกฝึกมาตั้งแต่เด็กนะครับคือตั้งแต่เด็กเลยคือโก้แบบว่าตื่นมา
ไม่น่าโก้ขยันมาก
เกิดมาก็คือแบบเป็นร้านค้าแล้วอะแล้วก็โดนแบบว่าพี่สาวหรือว่าแม่ๆอย่างเงี้ยคอยบอกว่า ให้แบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีขายของไม่หมดบางทีอะตอนสมัยก่อนโก้ต้องขี่จักรยานเอาของที่เหลือที่ร้านพวกแบบไก่ย่างเงี้ยไปขายตามบ้านนะครับก็เริ่มจากจุดนั้นเหมือนกันแล้วก็ว่างๆเนี่ยเราก็จะเป็นคนเก็บเงินหรือว่าเป็นคนคอยดูแลลูกค้า ทำคือลูก
ทำมาคือตั้งแต่จำความได้ก็คือรู้เลยว่าเราอยู่
ก็เราจำความได้คือประมาณป .4 อ่ะ
เราก็
เราทำได้หมดแล้วครับ advance ของการทำก๋วยเตี๋ยวคือการเอาก๋วยเตี๋ยวใส่ถุงให้ได้เพราะว่าการเทใส่ถุงเนี่ยเทไม่ดีมันจะโดนมือ
ใช่มันร้อน
เราไม่ได้มีตัวช่วยดังนั้นอ่ะก็ลุ้นนะฮะเกิดปีลุ้นเลยแล้วก็เทไปแต่
แล้วหนูมาเป็นดาราได้ยังไง มาเป็นนักร้องได้ยังไง
คือจริงๆก็ต้องบอกว่ายกเครดิตให้กับพี่สาวที่อยู่ด้านขวาเหมือนกันพี่เอนะครับส่งรูปอย่างเงี้ยครับไปทางหนังสือพิมพ์ประกาศตอนนั้นสมัยไทยรัฐ
สมัยนั้นนะเนาะ
ประกวด Coffee Mate Stage Challenge ปี 94 ก็จาก 5,000 คนก็ได้ที่ 1 ประเทศพอจากจุดนั้นปุ๊บเนี่ยครับ
ที่บ้าน
ชีวิตก็เลยเปลี่ยนไปเลย
พี่เอคนเดียวที่เห็นพ้องว่าอยากให้น้องอยู่ในวงการคนอื่นเห็นด้วยไหม
เห็นว่าเพอเจอ ใช่พี่สาวเป็นคนให้กำลังใจ
ใครพี่เห็นบอกพี่นกจะดุมาก
ใช่พี่นกเป็นคนแบบว่าคอย
ต้องแอบพี่นกต้องแอบพี่นกพี่นกทำไมไม่ให้เข้าวงการคะ
เปล่าเขาไม่ใช่ไม่ให้เข้าวงการอยากให้เรียนให้จบก่อนเพราะตอนนั้นยังอยู่มัธยมอยู่
อ๋อยังเด็กเกินไปเหมือนแม่หนูก็ไม่ให้เป็นหนูก็หนี ก็หนี
ไม่หนี
โดยมีพี่เอเป็น
ใช่
เวลาเชิญผู้ปกครองใช่ไหมอ่ะแม่ไม่ได้ไปเพราะแม่มัวแต่ขายของเราต้องไปอ่ะ
แต่ว่าเห็นพี่นกบอกว่าเกรดตกไม่ได้นะใช่ไหม
เรียนเก่งนะเกรด4หมดเลยไม่รู้เรียนยังไง
มันเคยตกไหมมันเคยตก
ไม่เคยเลยค่ะนี่สอบเทียบชั้นจบด้วยนะ
แล้วชีวิตก็เปลี่ยนจากเป็นแม่ค้าแบบนี้ตั้งแต่ตอนที่พี่เอ๋ส่งเขาประกวดเหรอ
ใช่ครับคือคืนเดียวเลยจำได้ว่าคืนเดียวชีวิตเปลี่ยนก็คือวันที่ประกวดปุ๊บเนี่ยเราจำได้เราได้ที่หนึ่งของประเทศตอนนั้นนะครับโอ้โหคืนเดียวพรุ่งนี้นิตยสารเดอะบอยให้เรียกไปถ่ายนะครับแล้วก็มีการเล่น MV ของ ทีสเกิร์ตเจ็บแทนได้ไหมฟ้องท่านเปาแล้วก็มาเล่นละครทางกันตนานะครับ
จริงๆฝันอยากเป็นอะไรตอนเด็กๆ
คือตอนเด็กๆฝันว่าเป็นนักร้องครับ
ฝันเลย
ฝันว่าเป็นอยากเป็นนักร้องแล้วก็เราก็ชอบร้องเพลงเวลาไปกับแม่ที่ตามบริษัทต่างๆแม่จะขายตรงด้วยคือแม่เป็นคนขยันมากนอกจาก
โก้ได้แม่มาเต็มๆ
คือแม่ขายก๋วยเตี๋ยวไม่พอนะเสร็จปุ๊บแม่ก็จะต้องแบบไปขายแบบผ้าห่มเตาปิ่นโต
ลีน่าแวร์
นู่นนี่นั่น
ซุปเปอร์แวร์สารพัดแวร์
เชื่อไหมเมื่อก่อนนะ ถ้ามีการรีวิว คุณแม่คือเบอร์หนึ่งก่อนพิมพ์รีพายอีก
เพราะว่าเราเลิกเรียนปุ๊บเราต้องกลับไปเฝ้าร้าน
แต่พิมพ์ลี่ไม่พายไงพิมพ์ลี่ให้เราพายไง เวลาไปปุ๊บเนี่ยแม่ก็จะแบบว่าให้เราแบบคอยแบบจดจำแม่บอกเอ้ยอันนี้เขาพูดว่าอะไรอย่างนี้นะ เราต้องบอกไม่ใช่มันเป็นอย่างนี้ อันนี้เก็บความร้อนได้8ชั่วโมงนะเก็บความเย็นแต่จริงๆแล้วมันเป็นกุศโลบายอ่ะคือเหมือนกับว่าเขาฝึกให้เรา ทำมาหากินขายของ present เป็นนะครับก็เลยทำให้เราเป็นคนที่มีเลือดของนักขายเนี่ยตั้งแต่เด็กครับเริ่มขายของจริงๆเนี่ยของชิ้นแรกคือขายตั้งแต่ป.1
ขายอะไรลูก
อะไรคะ
สคส
โอ้โหใช้คำว่าสคสน่าจะมีอายุเลข5
ใกล้ละใกล้ละ
แม่รุ่นพวกเราอะสคส
ใช่คือพี่สาวจริงๆพี่สาวก็ขยันนะครับพวกพี่สาวพี่นกพี่เจี๊ยบเนี่ย
ทุกคนต้องขยัน
เขาก็จะซื้อสคสจากสำเพ็งไปขายเพื่อนอยู่แล้วเราก็เอาไปขายเพื่อนเหมือนกันดวงละ50 ตังค์เองสมัยก่อนป.1 เราก็ขายได้ที่บ้านพอหน้าลอยกระทงเขาก็จะทำกระทงขาย นะครับเราก็ขาย
คือทุกเทศกาลมีหมด
คือแม่ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
ห่อไม่ว่าจะเป็นนมเข่งห่อบัดจางคือเรียกได้ว่า ไม่มีเวลาได้ดูทีวีอ่ะ
พอได้เป็นนักร้องตามฝันแล้วเป็นยังไง
ก็จริงๆแล้วพอได้เป็นนักร้องปุ๊บเนี่ยก็คือหลังจากที่เราเข้าวงการแล้วก็มาเข้าค่ายคีตานะครับก็โดยพี่นกฉัตรชัยดุลยประณีตจ๋า
จำเพลงได้ไหมอ่ะร้องให้ฟังหน่อยคิดถึงอ่ะอัลบั้มแรก
โอ้คีตาคิดแพงด้วย
ไม่นิดนึงนิดนึงฟังท่อนเดียวแม่ไม่โดนหรอก
พี่นกใจลิขสิทธิ์อยู่ที่ WORKPOINT
อ่ะงั้นร้องมา
ใช่
เดี๋ยวอยากฟังอยากฟัง
หากมีเวลาได้อยู่ใกล้ๆเธอ จะกอดให้คุ้มที่คิดถึงกัน แล้วฉันคงนอนฝันดี เพราะตอนที่โก้ประกวดได้ที่หนึ่งก็คือเลือกการประกวดแสดงความสามารถคือการร้องเพลง ด้วยครับก็เลยได้มีโอกาสทำอัลบั้มที่หนึ่งกับคีตาหลังจากค่ายที่หนึ่งเขาแยกย้ายกันไป
มีต่ออีกใช่ไหม
แล้วก็ไปทำกับรถไฟดนตรีพี่ระยาอีกชุดหนึ่ง
อีกชุดหนึ่ง
ครับแล้วก็จนทุกวันนี้ก็ ขายของเนี่ยครับ
เป็นไงคะลูกชิ้นระเบิดเป็นไงคะ
ลูกชิ้นปลาระเบิด
อร่อยมาก
ใช่ครับเพราะใครได้กินลูกชิ้นปลาระเบิดร้านโก้นี่ต้องบอกเลยนะบอกว่าเฮ้ยทำไมมันแตกต่างจาก ลูกชิ้นปลาระเบิด
ที่เราเคยกิน
ใช่ครับมุมนี้คุยได้นะฮะรายการของคุณนะคะ
แม่ครับเขาเคยร้องเพลงให้แม่ฟังป่ะ
ร้องให้ร้องใหม่ก็ได้ค่ะ
ไอ้ ก็ได้โก้แม่ชอบจริง
ใช่
ขอพูดถึงลูกชิ้นปลา
ระเบิดใช่ครับ
ตายแล้วฉันต่อไปนี้ฉันรู้แล้วว่าลูกชิ้นปลาระเบิดที่ไหนอร่อยที่เธอนี่เอง
ได้ขอทอดก่อนขอทอดก่อน
อร่อยมาก
พี่โก้แล้วอย่างนี้เราสั่ง delivery ที่บ้านอ่ะ
ได้ครับ ก็สั่งไปได้เลยนะครับแต่ลูกชิ้นปลาระเบิดถ้าเกิดเอาไปเนี่ยบางทีไปทอดเองต้องระวังนิดนึง
ทำไม
เพราะมันระเบิดจริงๆเพราะว่าให้พี่สาวโชว์พี่สาวที่เขาแบบว่าแขนเขินที่ผ่านสงครามมาหมดแล้วนะ คือมันระเบิดจริงๆดังนั้นมากินที่ร้านได้ครับอยู่พระราม 9 51 เข้ามาในซอย100 เมตรขวามือก็เจอร้านนกนะครับ
ขายทุกวันใช่ไหมฮะโก้ค่ะ
ขายทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับอยู่ใกล้ๆตรงเดินนายนะแต่อย่าเพิ่งเลี้ยวไปเดินนายนะเดี๋ยวมาไม่ถึงก็คือเลยมานิดนึงอยู่ซอย51นะครับ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อันนี้ก็อาจเชิญลูกชิ้นปลาระเบิดน้ำจิ้มมาด้วยน้ำจิ้มด้วย
lobster เนี้ย
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเซตนี้เท่าไหร่
เซตนี้ปกติ 1,299 นะครับแต่เราขายแค่699 ใช่
มันคุ้มมาก
คือแค่แบบว่าตัวกุ้งตัวนี้จะเป็นกุ้งมังกร7สีด้วยนะครับไม่ใช่กุ้งมังกรสีส้มหรือสีแดงนะครับแล้วมีเกี๊ยวกุ้งอันนี้เนี่ยคือที่บ้านห่อเองเป็นกุ้งแบบว่าแชบวยแล้วเป็นกุ้งทะเลแล้วห่อต่อ1ตัวก็คือ1ชิ้น นะครับแล้วก็มีสูตรพิเศษอันนี้อยากให้ใครจะเป็นผู้ชิมดีแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเตรียมมาให้ทุกท่านเลยครับคุณแม่
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะกับเมนูกุ้งมังกรเจ็ดสีโอ้ยทำเอาสีแม่เนี่ยตาโตเลยช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมมาคุยกันต่อกับเส้นทางธุรกิจของโกธีรศักดิ์ที่เจอทั้งวิกฤตและเคยโดนหลอกหมดเงินเป็นล้าน
ร่วมทำมาหากินโดยเอว่าไอครีมที่หนูแหม่มเลือกใช้ อะมิโนวิทครอบครัวคุณดื่มแล้วยัง แคนดี้แคนดูนวัตกรรมเส้นใยเพื่อชีวิตอิสระ
แม่ แม่เราเอา กุ้งมังกรอะน้ำดีมาก
น้ำจิ้ม
แซ่บมาก
ใช่
พี่โก้ถามหน่อย
จ๋า
พี่โก้สังเกตตัวเองไหมว่าเราจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเคยโดนเทบ้างไหม
โอ้ก็หลายครั้งนะครับ
มีเหมือนกันเหรอ
ก็มีทำธุรกิจแล้วก็ต้องมีแบบว่ามีทั้งประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จ
แต่น้อยมาก
แต่ก็ในอัตราส่วนสมมติ 100% อาจจะประมาณ 3-5%
เท่านั้น
เราก็ยังยอมรับได้เนาะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าทำ10เจ๊ง10แล้วก็แบบว่าคง
ไม่ไหวนะไม่ไหวนะ
แล้ววิกฤตไหนที่หนักที่สุดสำหรับโก้
กูคิดว่าวิกฤตโควิดหนักที่สุดเพราะว่าอย่างร้านเราเองเนี่ยอย่างร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็คือเราไม่มีความเคยชินกับโซเชียล เพราะว่าทุกวันน่ะเราไม่ต้องโปรโมทคนก็เยอะอยู่แล้วแต่วันที่เขาไม่ให้นั่งร้าน ตบยุงเลยนะคะ
อ๋อเหรอ
มันแบบว่าก็เราไม่เคยรับไอ้ delivery เป็นยังไงเพราะว่าเดิมขายก็ไม่ทันแต่พอหลังๆพอเราได้ปรับตัวปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราได้รับ2ทางแล้ว ตอนนี้คือเปิดร้านคนนั่งได้อยากจะให้ส่งก็ทำได้มันก็เกิดการฝึกฝนตัวเองแต่ช่วงที่หนักที่สุด ก็พี่ถามพี่ไม่ฟังคำตอบน้องเหรอคะ นั่นแหละ
พี่น้องจนกู
อ๋อ นั่นแหละก็คือช่วงโควิดที่ผ่านไปแล้วแต่ช่วงนี้เนี่ยโอเคแล้ว
นี่แม่โก้เนี่ยต้องถือว่าเป็นดาราคนแรกๆนะ ที่แบบ
ได้ออกมาค้าขาย
ออกแบรนด์แบบเป็นเครื่องสำอางแบรนด์โคลี่
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ไม่
คนแรก
ตลาดนัดดาราเขาก็คนแรก
โคลี่เซรั่มคนแรกๆเลย
ทำเครื่องสำอาง
เธอก็มี100 ล้านแล้วสิ
โอ้ยมากกว่านั้นแม่
พี่ก็เอาเป็นว่าเราเป็นคนที่ ตั้งใจทำมาหากินนะพี่เนาะเหมือนรายการอ่ะผู้หญิงทำมาหากิน คือชีวิตเราก็คือเราก็อยากมีความมั่นคงในชีวิตนะครับ ก็เริ่มต้นธุรกิจตั้งแต่ยังอายุน้อย ก็คือตอนอายุประมาณ 20 ต้นๆทำเครื่องสำอางแบรนด์โครีซีรั่มครีมหน้าเด้ง ซึ่งปัจจุบันก็ยังทำอยู่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เปิดบริษัททำแบบว่าผลิตให้กับศิลปินดารา
ใช่ไหม
อีกทำแบรนด์ให้กับหลาย ๆ คนทำให้คุณนุกสุธิดา คุณออมอรรคพันธ์ล่าสุดทำเป็นโปรตีน plant-based ชื่อโปรแคร์ให้กับคุณแชปคุณหลุยพระเอกช่อง 7 ด้วย ก็คือเราก็ขยายไปแล้วก็มีบริษัท organizer ทำงานอีเวนต์แต่งานพิธีกรงานถ่ายละครก็รับหมด
อยู่
ได้นอนบ้างไหม
คือจริง ๆ ต้องบอกว่างานศิลปินดารามันไม่ได้เหนื่อยอย่างที่ชาวบ้านเขาทำนะครับ อย่างชาวบ้านเขาทำกันเนี่ยเขาทำ8โมงถึง 12 ชั่วโมง แต่ดาราเราอาจจะแบบไปเสียบแป๊บนึงแล้วมันก็จบ มันไม่ได้หนักมากแต่
คนขยันเขาก็เลยคิดแบบเนี้ย
อย่างพี่ฮายอย่างเงี้ย ตกดึกก็ยังไลฟ์ไงยังขายนู่นขายนี่เนาะก็เหมือนกัน คือทุกคนในที่เนี้ยก็ไม่เห็นใครขี้เกียจสักคนเลย ยิ่งพี่ตั๊กนี่แบบโอ้โห ก็ร้อยรายการถ้าแบบว่างๆเหลือรายการก็เรียกได้นะครับ
ไม่อยากรู้อันนี้ส้มตำมันเด็ดตรงไหนอะ
ส้มตำนะครับ เด็ด เอางี้ของที่เด็ด ๆ คือต้องของสดสะอาดใหม่ เพราะที่บ้านจ่ายตลาดสดทุกวัน
มีอะไร
เราไม่เอาของค้างสต็อก
อยากรู้เรื่องอันนี้มาก
นี่ไงให้นี่เลย มือตำนี่เป็นพี่สะใภ้
พี่สะใภ้ใช่ไหม
ชื่อนกนะครับ นกเหมือนกัน
นี่ไปกี่นกน่ะที่บ้านเนี่ย
ที่บ้านสองแล้วแต่ถ้าหลานสะใภ้ใครชื่อนกจะพิจารณาเป็นพิเศษ เพราะมันจะถ่ายทอดไปบอกว่าอ๋อจากรุ่นแม่ รุ่นเมีย เป็นรุ่นเมียหลาน
แต่ไม่รู้แหละ
ต้องเปลี่ยนชื่อแบรนด์
ใช่เพราะร้านชื่อร้านนก
คุณแม่เนาะเราชิมส้มตำนะฝีมือของคุณนกนะ
ใช่
ถูกปากเราสองคนมาก
นี่ดิฉันตำหมูยอนะคะ
จริงๆมันมี
อร่อยมากซดน้ำแล้วซดน้ำอีก
มีตำอะไรเด็ดๆบ้างอ่ะพี่นกพูด
ก็จะมีเป็นหมูตกครกอันนี้เป็นคอหมูย่าง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตำไทยไข่เค็ม
ตำไทยไข่เค็ม
อันนี้ตำลาว ปูปลาร้าอุ้ยแต่อันนี้แปลก
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเท่าที่รู้ตอนเนี้ยพริกขั่วอร่อยสุดค่ะ
อ่ะพี่เอากลับบ้านไปเลย
โอเคขอบคุณ
คืออันเนี้ยต้องบอกว่ามันเกิดการ apply เหมือนกันเขาเรียกว่าหมูตกครกหรือว่าไก่ตกครกเนี่ยคือเอาเนื้อไก่กับคอหมูย่างมาเงียบก่อนนะคะมุมนี้คือคอหมูย่างกับตัวเนื้อไก่เอ้ายังไม่เงียบอีกนะคะ ไม่มันมีตัวเดียวนะคะ คือไก่ย่างกับคอหมูย่างเนี่ยเขาเรียกว่าเอามาแทนเนื้อของมะละกอ ก็เลยมาตำเรียกว่าไก่ตกครกหมูตกครกคนก็จะนิยมกันครับ
ถ้าพี่อยากจะสั่งอาหารที่ไหน แล้วก็สั่งเครื่องปรุงสั่งที่ไหน
ก็นี่เลยครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนกเนี่ยก็ไปที่ไลน์ add ร้านได้แอดนก restaurant นะครับแต่ถ้าอยากจะสั่งซื้อสินค้าของโก้ หรือทำธุรกิจร่วมกับโก้อะไรก็แล้วแต่เครื่องสำอางห้ามยืมเงินอย่างเดียวแอดโครี KORY มีเครื่องหมายแอดด้านหน้าแอดมาทักเล่นก็ได้ไม่มีอะไรส่งสติ๊กเกอร์มาก็ได้ หรือจะไปที่ร้านเลยนะครับก็ช่วง8โมงเช้าถึง4โมงเย็นที่พระราม9ซอย51เข้าไปในซอย100 เมตรขวามือก็เจอแล้วครับ
เห็นบอกว่าโกเองให้ความสำคัญทุกคนในครอบครัวต้องช่วยกัน
ครับก็อยากจะปลูกฝังให้หลานๆเนี่ยเห็นอาชีพสุจริตเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็อย่าไปอายเงินน้อยอย่าหมิ่นทำกินบางคนคิดว่าอยากได้เงินเร็วๆและได้เงินเยอะๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้พวกอย่างนี้เนี่ยแหละมันยั่งยืนนะครับน้อยๆแต่ผสมกันแล้วมันก็มากแล้วมันก็เป็นวิชาชีพที่ถ่ายทอดมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่มาถึงรุ่นเราและที่สำคัญลูกค้าที่ผู้มีพระคุณเนี่ยเขาก็คอย support เราอยู่แล้วแค่เราสานต่อและทำสิ่งที่เขาเคยทำมาให้ดีเนี่ยดีต่อไปมันอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว
แวะไปคุณผู้ชมค่ะอย่างน้อยแวะไปดูว่าครอบครัวนี้เข้มแข็งขนาดไหน ลูกเล็กเด็กแดงสอนให้ทุกคนทำมาหากินด้วยความสุจริตกันทั้งนั้นน่าชื่นชมทุกอย่างอร่อยทั้งหมด
อร่อยมาก
จริงไหมป๋า
หมดแล้วนะ
เอฟ
หมดแล้ว
เติมได้เลยครับเต็มที่
ต้องบอกว่าสุดยอดมากแม้แต่คุณแม่ด้วยคุณแม่ขาชื่นชมหลานๆลูกๆลูกสะใภ้ครอบครัวคุณแม่เข้มแข็งมากขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ขอบคุณนะคะครอบครัวของเรา
วันนี้หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะลาไปก่อนพบกับรายการผู้หญิงทำมาหากินได้ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลาบ่าย 2:20 นะคะทางช่อง WORKPOINT หมายเลข 23 วันนี้ทั้งหมดลาไป
ก่อน
หากิน ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน